นะครับนะทานเลย กินก่อนให้มีแรงอ่ะ กินก่อนครับให้มีแรงครับค่อยเดินทางต่อ นะครับเดี๋ยวไปก่อนนะ ครับนะ ไปก่อนนะครับโชคดีครับ ทานเลยครับไม่ต้องเกรงใจ นะ ซื้อมาให้ครับคนไทยช่วยๆกันครับ ไปนะครับนะ นะครับทานเลยนะทานเลย เหมือนแกไม่ แกรับรู้ได้แต่แกไม่พูดอ่ะ นะครับ นายอย่าลืมทานนะ แกได้เข้าใจไหมเนี่ย งั้นคุณมาเลยนะครับเดี๋ยว นะครับ พี่รถเก๋งเนี่ยเขาให้เนี่ย ขอบคุณก่อนยกมือไหว้ก่อน เอาไว้เดินทางนะ ขอบมากเลยนะครับ ครับ